นี่คือเครื่องดนตรีสุดแปลกตาที่ทั้งลึกลับ แถมความเจ๋งของมันก็คือผู้เล่นสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องสัมผัสเลย เครื่องดนตรีนี้ถูกเรียกว่าเตรามิน มันเป็นเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยบังเอิญในปี 1919 จากนักฟิสิกส์ชาวรัสเซีย ชื่อเลฟ เซเกเยวิช เตรมิน ซึ่งในตอนแรกเขาจะสร้างเครื่องตรวจสอบและควบคุมคุณสมบัติของสารไม่ใช่เครื่องดนตรี แต่ในระหว่างการสร้างและทดลองความแม่นยำของอุปกรณ์นี้เอง ที่เลฟสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์ ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าใกล้ๆเจ้าเครื่องนี้ จะทำให้ความถี่สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันปล่อยออกมาทำให้เกิดเสียงหลายความถี่ และนี่นำไปสู่การค้นพบเครื่องดนตรีเตรามินโดยบังเอิญนั่นเอง วิธีเล่นเครื่องดนตรีนี้คือ เสาอากาศแนวนอนมีไว้ควบคุมเสียงให้ดังขึ้น หรือเบาลง และเสาอากาศแนวตั้งมีไว้ควบคุมระดับเสียงสูงต่ำ เมื่อผู้เล่นสามารถเล่นเตรามินได้อย่างชำนาญ ก็จะทำให้มันเกิดเสียงที่มีลักษณะเฉพาะตัว คล้ายกับเสียงร้องโอเปร่า เสียงไวโอลิน และด้วยความที่เสียงของมันมีความลึกลับน่าพิศวง หลายครั้งมันจึงถูกนำมาใช้ประกอบในหนังแนวสยองขวัญ